แล้วเป็นช่องเป็นช่องโอ้ย พอใส่อีกหน่อย ถึงอยู่มั้งนี่
มันละมาคือจังอู้ผู้ดีตัวน่ะ เพิ่งกัดเด้อหัวเงือกคนในป่ากันไม่ต้องกัด แบบแบบ อืมโอ้ยกูดิโอ้ยกูดิ
ใช่พ่อ
จะเรียนยืนจะเรียน
วิ่งแน่วิ่งแน่เฮ้ย
รู้เรื่องเลย ตัวแรก
เอออหย่างวะ
เอาบุมันแอ่มันบ่นี่
ห่วย เอ๋บ่เอ๋ก็เตรียมอยู่เออ
โอ้ยมันย่ำเขาได้นี่คือว่าแอ่
นี่ครับ ปลาตัวแรกเขื่อนห้วยหลวงมาแล้ว เฮ้ย พี อี สาม จาก โอ ทู พัดครับสายหน้าก็จาก โอ ทู พัด ห้าสิบปอนด์ นี่ครับตีตื้นขึ้นมาแล้วครับนี่ครับน้ำแมนครับ
โอเคครับผมรอดรอดทุกคนแล้วรอดรอดทุกคนแล้ว
แมนห้าเสถียรครับ โอเคครับผมฝากไปด้วยครับ